สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับไพ่ญาณโลกอันนี้ ที่กำลัง มาแรง ในหมู่ของนักพยากรณ์ไพ่ Oracle แล้วก็หมู่ที่ให้ความสนใจถึงจะไม่ได้เป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ นักพยากรณ์มือสมัครเล่นหรือว่าสนใจที่ในศาสตร์ไพ่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ถือว่าเป็นที่ฮือฮากันมากนะคะ แล้วอย่างหนึ่งก่อนเดี๋ยวก่อนที่ครูจะ มาอธิบายนำเสนอในไพ่หน้าไพ่วันนี้ อาจจะอธิบายหนึ่งใบนะครูขอนำเสนอในเรื่องของคอร์สสำหรับว่าถ้าเกิดใครสนใจที่จะเรียนนะคะคอร์สใหม่ในวันที่สาม กันยายนนี้ที่วัดราชนัดดาเวลาตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะคะสี่ชั่วโมงเรียนอาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้ง ทุกๆวันพฤหัส นะคะทั้งหมดหนึ่งเดือนสี่ครั้ง ที่วัดราชนัดดาสำนักงานใหญ่นะคะสามารถไปโรงเรียนกันได้หรือถ้าใครไม่สะดวกอยู่ไกลหรือติดงานหรือว่า ไม่สะดวกในการเดินทางเวลาระยะเวลามันมันกำหนดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเรียนในคอร์สออนไลน์ของครูได้นะคะครูก็จะ เปิดคอร์สออนไลน์สำหรับไพ่ญาณโลกรุ่นที่สอง นะประมาณวันที่ประมาณสัก สิบเอ็ดกันยานะคะเราน่าจะเรียนกันประมาณ ที่จริงแล้ววันเสาร์มันเป็นวันหลักของเราหรือถ้าจะให้ดีอาจจะเป็นศุกร์เสาร์ นะคะแต่ว่าเราเรียนเป็นกลุ่มไลน์เนาะ เวลาเนี่ยเราสามารถยืดหยุ่นกันได้ว่าใครพร้อมหรือใครสะดวกแต่หลักๆแล้วเนี่ยเป็นวันเสาร์หนึ่งวันนะคะแล้วก็ อีก อันนึงก็คือถ้าเกิดคนแบบ ไม่แน่ไม่นอนคือแบบกำหนดเวลาไม่ได้เลยหรือว่าไม่อยากจะเรียนส่วนตัวคอร์สส่วนตัวที่เป็นออนไลน์ของใครของมันก็มีนะคะสิบสี่ชั่วโมงในราคา ห้าพัน บาท อ่าและครูลืมบอกไปว่าคอร์สที่วัดราชนัดดาก็ สองพัน บาทเหมือนกัน นะคะสี่ครั้ง สองพัน บาทแล้วก็คอร์สออนไลน์เรียนทั้งหมดสิบสี่ชั่วโมงเจ็ดครั้ง ในราคา สองพัน บาทเหมือนกันถ้าใครสนใจก็ เข้ามาสอบถามได้ในเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด นะคะหรือว่า Facebook ก็อิสรีศรีชัยยุทธเลยในนั้นนะคะอ่ะวันนี้เราจะมา แนะนำไพ่ญาณโลกหนึ่งใบดูซิว่าในหนึ่งใบเนี่ยที่ครูจับได้เนี่ยมันเป็นใบไหนเราจะถามไพ่ญาณโลกใบนี้นะคะในเรื่องของอ่าความรักแล้วกัน ปั๊บ โอ้โหเป็นไงไพ่ดี ไพ่ เอ่อ keyword มันให้ใบที่ สามสิบหก ขอพร แสดงว่าความรักของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่ดีมันบอกแล้วว่าความรักมันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อาจคุณอาจจะเจอเนื้อคู่ที่ ทำบุญร่วมภพร่วมชาติร่วมขัน เนื้อคู่ที่เป็นคนดี เนื้อคู่ที่ถึงเวลาว่าเออคนนี้ถึงเวลาแล้วคนที่ใช่ ตามหากันมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นความหมายของไพ่ใบนี้ได้ หรือไม่ถ้าเป็นความรัก เป็นความรักที่เข้าใจกัน ช่วยเหลือจุนจุนเจือซึ่งกันและกัน ความรักมีแต่สิ่งดีๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนของชีวิตเราก็ได้ เข้ามา support เรา พอเมื่อคนรักเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้ชีวิตเรามั่นคงขึ้นดีขึ้น อ่ะ ก็เป็นความหมายในไพ่ใบนี้ได้ เพราะว่าสมมติถ้าเกิดขอพรเนี่ย เอ้ย ถ้าคนรักกำลังมีปัญหา ความรักทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกัน สมมติถ้าเกิดขึ้นไพ่ใบนี้ เราก็สามารถที่จะทายว่า เอ้ย ตอนนี้นะ คุณอาจจะเป็นระยะเวลาที่คุณมีความสุข หรือถ้าคุณมีปัญหาความรัก แนะนำให้คุณไปขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร ขอพรต่อ เอ่อ พระตรีมูรติก็ได้ เทพแห่งความรักนะ หรือว่าจะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ อ่า ที่เรา เอ่อ เคารพบูชาก็ได้นะ หรือว่าจะไปขอ แต่สำหรับครูนะ ครูให้ความหมายไปที่ไปขอเทพแห่งความรัก พระตรีมูรติดีกว่านะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ แล้วก็ ใบนี้ถ้ามีปัญหาอะไรมันจะดีอย่างหนึ่งคือ มันจะมี เอ่อ มันจะเคลียร์ด้วยตัวของมันเองสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าใครจับได้ไพ่ของความรักก็ถือว่าโชคดีมากนะ เป็นไพ่แห่งความสุขสมหวัง อ่า มีความสุขสดชื่น คู่รัก หรือจะแม้ แม้กระทั่งพาไปทำบุญ จะทำให้ดวงคุณเคลียร์ขึ้น อะไรต่างๆที่มันมีปัญหาขมุกขมัว เออ อาจจะสดใสสว่างขึ้น อาจจะพูดคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของที่ครูจะนำมาเสนอสำหรับลูกศิษย์ที่สนใจเรียนกับครูนะคะ จริงๆแล้วมันมีความหมายที่จะมากมายซ่อนอยู่ในนั้น แล้วก็มันมีความหมายที่ว่า เอ่อ ถ้าคุณมาเรียนกับครูเนี่ยแตกต่าง แตกต่างคือไม่ใช่แตกต่างสิ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าการทายเนี่ยครูจะทายกระสอนในภาคทฤษฎี แล้วก็เวลาลองภาคปฏิบัติหรือว่า เอ่อ เอามาทายในภาคพยากรณ์เนี่ย ครูจะเอาเคสจากลูกค้าจริงๆที่ครูมีเนี่ย ที่ครูมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเนี่ย เอามาสอนกับลูกศิษย์ทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย มันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แล้วก็บางครั้งเนี่ย เอ่อ วิชาการที่เราเรียนไปทางทฤษฎีเนี่ย มันจะ มันจะพลิก มันจะไม่เหมือนกับ มันจะพลิกว่าณสถานการณ์หน้าไพ่ที่เราเผชิญกับลูกค้าหรือเจ้าชะตาเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร ครูจะมาสอนในเทคนิคให้สำหรับทุกคนที่เข้ามาเรียนกับครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ การเรียนความละเอียดความถี่ถ้วนเนี่ยเท่าๆกันหมด ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรียนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่เหมือนกันหมดทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะคะ ยังไงก็สนใจก็ มาเรียนกันได้นะคะ ติดตามหน้าเฟซของครูได้ อิสรีศรีชัยยุทธนะคะเอออ่าวันนี้ก็สวัสดีค่ะ